สวัสดีครับชาว YouTube ทุกท่านครับผม พบกับทรัพย์มหาศาลอีกคลิปหนึ่งครับผม วันนี้พาทุกท่านชาว YouTube มาดูเจ้า zx สอง zx หนึ่งร้อยยี่สิบขีดหนึ่งครับผม มาดูการซ่อมสวิง ไอ ไฮดรอลิกเข้าห้อง สวิงดีไวครับผม เรามาดูว่า มันมีอะไรเสียหายบ้าง
นี่คันขาวพี่เนี่ยนี่
ครับ ก็แยกออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ เพจไม่เป็นไร ยังดีอยู่ แล้วก็ แผ่นคลัตช์ยังหนาอยู่ครับผม ไม่มีปัญหาอะไร ซีลมันรั่ว นะ
เปิดเช็คของอะไรเลย
มันจะปิ้นออกมาเนี่ย
ที่ส่งไปในไลน์สามรายการน้องถ้าพี่
ตัวนี้
อะไรอย่างเงี้ย
สาเหตุเกิดจาก เห็นไหมครับ เพลาเนี่ย มันร่อน ทำให้เศษลูกปืนเนี่ยครับผมมันลงไปกัด
ว่าหยังก็ อยู่ปลายจิตอยู่หยังก็
กัดคอเนี่ย
ที่รถ อีทุสีแดงบ่
ถ้าอาการแบบนี้
ว่าโจ้เออ
ต้องเปลี่ยนอย่างเดียวครับผม ถ้ามันร่อนแบบนี้แล้ว มันร่อนได้ไง มันร่อนได้เพราะ
อยู่ปลายจิตเลย
ลูกปืนตัวนี้ครับ
นะ อยู่ปุ่นบ้านสำโลกอย่างนี้
ไม่ใช่ของแท้มัน
แค่นี้เนี่ย
อันนี้เป็นลูกปืนกรงเหล็ก
แมคโครเขาไปขุดท่อไปเลย
ของมันมันจะเป็นลูกปืนกรงพลาสติกเนี่ยครับ แบบแบบนี้ อ่า
โค้สองโค้
ถ้าใส่แบบนี้เม็ดลูกปืนมันจะใหญ่ เวลามันใหญ่ไปปุ๊บ มันจะมากัดเพลาเนี่ย
มาอยู่บ้านเมียบ้าน
พอเม็ดลูกปืนมันแข็งกว่าเพลานี้อยู่แล้วครับผม
พวกรามเนี่ย
พอมันกัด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 ไปปุ๊บ มันก็จะร่อนออกมา ค่อยๆร่อนค่อยๆร่อน
นั่งวันเดียว
ต้องเปลี่ยนเพลาครับ
มาอยู่เต็มมาอยู่
แบบนี้ต้องเปลี่ยนเพลา ถ้าไม่เปลี่ยนก็
ที่ไม่เห็นเงี้ยหลังใหม่
เดี๋ยว ลูกปืนมันก็จะกัดกินเรื่อยๆเรื่อยๆไปเสร็จพวกเศษลงเศษเหล็กมันก็จะเข้ามากัดพวก
พุทธหวยอะไร
พวกนิ้วพวกอะไรด้วยครับผม
ที่นี่ที่ไหน
เนี่ย
ที่ไหนที่นี่ อุ้ย ส่งในรายการเอาของเล็กร้อยยี่สิบอ่ะ ตอนยังไงเช็คของข้างในนะ
ก็ต้องเปลี่ยน
จะปั้นแล้วมันก็ได้
ลูกปืนตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ
คือ อืม มากันเลย
เนี่ย มันจะมีรอยอยู่ เดี๋ยวไม่นานเดี๋ยวก็จะร่อนเหมือนเดิมครับ พอมีเศษเหล็กเข้าไป
ฮะ
กัดพวกชุดลูกปืนลูกปืน
อืม
ทางไหนเข้าไปทางนี้กำลัง
เนี่ย ตัวนี้ก็เป็น
นี่กำลังจะไปไม่ได้ไปนะ
มันจะเป็นตามมดเล็กๆเดี๋ยวก็ร่อนครับ
เนี่ยมาดูที่มาดูเยอะ
ถ้า ถ้าไม่เปลี่ยน
กินเองเถอะ
รถ ก็สภาพ เนี่ย ปั๊ม ของฮิตาชิจะเป็นแบบนี้ครับผม
อ่าส่งส่งไลน์มาแล้วครับ
ปั๊มเป็นของฮิตาชิเลยนะครับผม อ่าฮิตาชิเลย เห็นไหมครับ อ่า ตีตาฮิตาชิเลย อืม
เป็นยังไงช่าง
เรียบ
ครับผม เป็นยังไง
อย่างที่เห็นนี่เลย
เนี่ยครับที่มันทำให้พัง
โอ้
เพลามันร่อน พอลูกปืนนี้ไม่ใช่ลูกปืนเดิมมัน
ซื้อเยอะไหม
อืมเจ้าของรถ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาดิเอาดิ
เพลามันพัง
อุ้ยแตกนะนี่
อันนี้ชุดก่อนที่เขาทำ
บอก
ไม่เตะมาแต่ก่อนครับ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็มีลูกปืนครับ
โอ้ ซ่อมแล้วบ่รอบหนึ่ง
ผม
ไม่รู้ผม
ซ่อมแล้ว
มันลูกปืนเนี่ยเนี่ยมันใส่ไม่ได้มันใช้ไม่ได้มันต้องใช้ลูกปืนที่เป็นกรงพลาสติกเนี่ย
อืมอืม อ๋อ
ทำเป็นกรงเหล็กเม็ดลูกปืนมันใหญ่กว่าพอพอมันใหญ่กว่าพอเราสวมเข้าไปอ่ะ
มันขูด โอ้มันแน่นเกิน
ไปสวิงอ่ะมันแน่นเกินมันบีบ
อืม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 
แล้วก็มันจะทำให้กินตัวนี้
เช็ค ศูนย์ดูมันเท่าไหร่
ครับ
ขอให้ลองชิม
มันมี
บ่ได้กระนาเบิ่น
ของอยู่ร้านเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
บ่ บ่มีดอก
บางทีก็ต้องหาเร่งด่วนให้เลย
แต่ตัวอื่นก็ไม่ไม่มีอะไร
เฮ้ยพี่กันมา
อืม ไปมาตรวจงาน
มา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 ตรวจงานมาตรวจงาน
<laughs>
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาซ่อมยังไงให้เนาะเพราะไอ้รถนี้เนี่ย
เดี๋ยว เสียเรียกเดี๋ยวเป็นดูใต้ให้
เราก็เพิ่ง ผมเพิ่งซื้อมาจากนครปฐม
อืม
มึงต้องเรือเป็นดู
แล้วซื้อมาเขาว่าเขาจะรับผิดชอบให้แต่แปลมาพอซื้อขายกันเสร็จปุ๊บโอนเสร็จอะไรเรียบร้อยปุ๊บ
ซื้อ
bye bye เลย
ไปอยู่
เจ้าซื้อร้านไหน
โอเคกันดิมันต้องเหนียวมือ
ฮะ ซื้อก็
โอ้จะเป็นไปอยู่ข้างกัน
อ่าเถ้าแก่แล้วซื้อนะของนครปฐม
มือไปอยู่ใต้ต้องกัน
มัน
หลาดกลางๆนี่ซื้อยางแพงเลย
บ่แพงเนาะ
นะ
รถมันก็อยู่ราคานี้
อืมหลาดกลางๆ
แต่รถ ชั่วโมง สามพันกว่าแพงกว่านี้
เขาว่ารถรถเขาเนี่ยจอด ไอ้ตักแต่หินแต่อะไรพอดูช่วงล่างมันก็โอเคแต่ว่า
ก็มันว่าไม่ได้ใช้งานหนักมาเนาะใช่ไหม
อืม
เออมันเจอใช้งานหนักๆ
มัน มันก็
วิ่งบ่อยๆมา
ใช้
แล้วว่าซีลรั่วสั่งแต่ซีลมาแล้ว รั่วเยอะเห็นมาเห็นมาท่วม
โอ้ตอนแรกมันพุ่งออกมาจะนี่นี่นี่อยู่นี่นี่
อืม เฮ้ยไปก่อนพึ่งอยู่
ผมจะโทรหาตั้งแต่แรกแล้ว ผมไม่มีเบอร์โทรผมโทรหาไอ้แบงค์
ครับ อ๋อครับ
ว่าโทรหา
คือมันจะไลน์เลยผมก็เลยโทรไลน์เออเห็นมีเบอร์ก็โทรโทรติดต่อมา
ว่าไอ้แบงค์ไอ้แบงค์แบงค์ก็บอก แล้ว ตอนแรกอะผมผมหาเบอร์ศูนย์ก่อนโทรไปที่ศูนย์ถามเขาด้วยผมให้เบอร์โทรเขาไว้อยู่ที่
ครับ อ๋อ
สุรินทร์ แต่ก็ไม่เห็นโทรมาสองวัน ผมก็เลย ลอง หาเบอร์อยู่ นี่ยังไงมันก็ต้องเปลี่ยน แต่มันฟอกได้บ่เขานิยมฟอกไหม
บอกได้แต่ทำงานได้สองวันอ่ะพี่
จะบอก เนาะ เราอันตรายของข้างใน
มันเวลามันถือความร้อนเลยพี่
กระสันกะเดี๋ยวเอาไปเอาเอาไปเป็น
ของมันถือว่า
สากกระเบื้อเอาไปตั้มบักพริกไป
เออคืออยู่
ของมันถือความร้อนแล้วไม่ไม่ได้หรอก
เนี่ย
มันมันเสียแล้วกันนั่นแหละ
มึงถือตัวใหม่เลย
ไม่มี
ถ้ามีของกี่วันได้สามวันสองวัน
ไม่มันมันเป็นเฉพาะ มันเป็นเฉพาะตัวนี้มันก็โอเค
ถ้า ถ้ามีของมาวันไหนก็ใส่วันนั้นแหละ
ลูกปืนอ่ะทีนี้
ไม่ใช่ของบ้าง
แต่อย่างอื่นไม่มีอะไรมันก็
ครับ
ของมา
มันพวกนี้มันยังไม่มีปัญหาครับ
ไปปั๊มนะ รอสไปปั๊มก็อยู่นะ
โอเค
ใช่พวกเบรกพวก
นิ้วเนื้อนี่ใช้ได้
ปั๊มไหน
ใช่พวกเพจพวกอะไรไม่มีปัญหา
ขีดสามนะ
ใช่
พี่พิจารณาเอาสั่งให้ผมเอาด่วนเด้อ
ลงมา พรุ่งนี้มาเรือนนี่
<laughs> ไม่รู้จะมีของหรือเปล่า
ตัวปั๊มเจียวมาลงถอดไปแล้วหรือยัง
เอาถอดมา
งานก็ยิ่ง
คือของบน
อืม
ถอดมาใส่ลองแล้วเออเป็นตัวนี้นะ
แล้วทีนี้นี่นี่พี่ทำได้ไหมนี่
ใช่ ทีนี้ช่างเครื่องทำน้ำมันเครื่องมันขึ้นอีก
ไหนครับ
กำ
อ๋อ
ถ่ายรูปไปด้วย
มันไม่ขึ้นอยู่ถึงว่าหรือเครื่อง
ทำให้หน่อยวะ
ข้างนี้มันเนี่ย
โอ้ยไปลงครึ่ง
ตัวนี้เนาะ
พอปาดบอทำมีมันมีอยู่ตัวนี้กับปาดปาดออกกับ
สามารถเขาเลาะ
ต้องเซาะก่อนงั้นไม่ได้หรอก
เลาะออก ซอกก่อน
อืม
เซาะลองลึกๆก่อนแล้วก็เชื่อม
แล้วถ้าเขาทำหน้างานได้ไหม
อืม
ส่วนมาก
อ่าได้
ทำได้หมดเลยแต่ทำมุดทำอะไรกันทำได้หมดเลยแต่ว่า
ใช้เวลา
ต้องหาช่างพึ่งก่อนผมไม่รู้
บ่เคยสังเกตเลยมัน
ลาว
มันหลาวแต่ยามใด
อาตมาให้บริช่วงช่วงภายในเท่านั้นมาละ ตรงไหนเข้ามาไว้บน
ครับ
ไม่ใช่เขาเปลี่ยนแขนมานี่
แบบ ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่
เพราะว่าน่าจะเปลี่ยนแขนมานะ
ผมว่าจะเปลี่ยนแขนเพราะว่า
เออ
คนละสีแล้ว
ตัวนั้นมันเก่าเกิน
คนละสี
เห็น
แต่ก็ไม่รู้ว่าผมก็นึกว่ามันเป็นแบบ
หลุดหยุดสีมา
ก็ดูรุ่นว่ามันเป็นรุ่นของแขนมันยาวไหมแค่นั้น
ลมนึง
รุ่นนี้มันแขน
โอ้มันอาจ
แขนมัน
แขน
จะเป็นอาร์มพิเศษมั้ง
นี่ต่อได้
ทำยาว
ตัวนี้มันเป็นตัวล็อกแขนสมมติจะเป็นอย่างนี้แหละแขนนี้ได้อยู่
ไม่ใช่ อ๋อ
เป็นแขนสองล็อก
อืม
มันน่าจะเป็นแขนของร้อยสามสิบ
บ่อ๋อ
จะเรียกร้อยสามสิบอืมแขนยาว
เขียนพิเศษ
ก็ต้องโทรเช็คแล้วยังไงเดี๋ยวโทรมาดีกว่าว่ามัน
เสียเสียก็เสียตอน
ใช่
อ่า
ตอนเรียนได้
โอ้ยรถกูพอดี
เนี่ยครับ
แปดขั้นเก้าขั้นกันละ
แพคอนโทรล
วัดเออพันกว่าเที่ยวนี้มันเชื่อวะ
ก็
ว่าอะไร
สภาพก็ยัง
บอกมือก็ได้เรื่องมือก็ได้เลยความได้ว่ามือเหมือนหัวหลายบทกัน
สวยกริบอยู่ครับ ก็สภาพนี้ถ้าเก็บรั่วซึมก็ใช้กันยาว
คนนี้
ตอนแรกว่าผมจะบื้น
ๆครับ
ให้ว่ามืออื่นไหม
นั่นแหละ
ไปไปมาอ้าวสักสิบหายลืม
อืม
ไล่ตังไปเลยนะ
สายพาน
มาเพื่อนกันเล็กเลย
อันนี้ไม่ต้องใส่
ไปก็จะได้อยู่ด้วยกันแล้วกันถ้ามาหาคุณเจริญก็แวะมาหาผมบ้าง ก็รถคุณเจริญกับพี่เจคิดได้ดี
เอ้ยไปเลยดอก
ว่าก็มีแต่รถใหม่ๆมาดี
อืม
มีแต่ใหม่ๆเลย
ยัด หม้อน้ำเต็มเปี้ยเลยครับผม
เป็นเป็นเศร้าก็อะไรเนี่ยไม่ได้ขับเป็นประจำ
แนวเปลี่ยนจน
แต่ใครมาขึ้นใครมาขึ้นกับเครื่องประตูผม
บ่ได้ว่างขึ้นอย่างเดียว
ประตูเนี่ยต้องเปิดจากข้างใน คือพิเศษ
มัน เออ ความร้อนนี่มันก็นั่นเลย
อันนี้ อันนี้
ถ้าปิดฝานี่ ร้อนเลย
เกาไทยหรือเกานอกพี่
ครับ
คันนี้
น่าจะเก่าไทย
เกาไทยวะ
ครับ
อ่าแล้วมันมีตัวน่ะตัวอะไรนะที่โยกเปลี่ยนในมือ
อ๋อท่านเกานอกใช่ไหม
ใช่
มันจะอยู่ฝั่ง
ใช่
แบตเตอรี่
ครับ มีตัวเปลี่ยนของมือตัวกระหลอก
อืม ครับ
ก็สลับกลาง
ตัวสลับเลย
คือสลับ control เลย บ่ต้องมาสลับสาย
แล้วดูน้ำดูน้ำกระเพงกว่า
บนรุ่นเดียวกันนี่แหละแต่มันเก่านอก เก่านอกนี่ก็มันก็สิอยู่ประมาณ สี่พันชั่วโมงสามพันกว่าชั่วโมง
เราหน่อยเดี๋ยวได้ไหม
มีแปดพันแล้วกัน
หกล้านของคุณมาตัวนอกนี่
หม้อน้ำนี้ทำแล้วครับ
ที่ได้เข้ามาเนี่ย
เบิ่งบ้างหน้าแท้
ของทุกอย่าง
หม้อน้ำนี้
คือแล้ว ถือว่าไว้ เบิ่งหน้าแท้คือเพลง
นี่นี่แหละ
เลยสองล้าน
คัน ล้าน
ยางตำอ่ะเฉพาะว่าท่านได้เฮ็ดสีอะไร
ล้านเจ็ด
นั่นเจ็ด
นี่ครับแต่ ชั่วโมงมันน้อยเลย
สี่พัน
นี่แต่ว่ารถสันที่ไทยแล้วก็เป็นที่ไทยที่ไทยอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรเรา
มันบ่เสียก็บ่ขาย
คือคือก็ข้อดีคอมพิวเตอร์ชั่วโมงอ่ะมันไม่สามารถที่จะโหลดลงมาได้ไม่งั้น
โอ้ย
สามพันห้าพันชั่วโมงไม่งั้นหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ นี่เดี๋ยวทำมันมีของก็ เอาแต่มาใส่มืออื่น
ก็สภาพยัง สวยกริบอยู่เลยครับผม
มันก็ให้เวลาเฮาเรียนอยู่สี่มื้อ
อาจจะมีจุดรั่วซึมแบบเล็กๆน้อย
สองมื้อกับเบิดกับสองมื้อ
ใช่เมื่อ กดเวลา
ๆคอ
โทษ
ไหมอะเนาะ
เวลาบาดเจ็บมัน
คอปั๊มโซล่า
อันนั้นตัวมันตัวแบบจะเป็นนี่
เริ่มรั่วแล้ว
เนี่ยงามว่ะ
โอ้ยเป็นภาษาเนี่ยเดี๋ยวนี้ที่ ตายเลย
เอาเลยพ่อ
แล้วที่ชื่ออะไร ใช่
เนี่ยครับ น้ำมันที่มันออกจากรั่วสวิงมันจะเข้าห้องนี้
อยู่นะผมมีความหมายดอก
อ่า
การสินเอาแก่ไปได้กินละ
มันจะเข้าห้องนี้ เดี๋ยวก็ต้องถ่ายน้ำมันออกครับ แล้วก็ใส่น้ำมันเกียร์เข้าไป พอมันข้างในนี้มันมีแต่เป็นน้ำมันไฮดรอลิกทั้งนั้นเลยครับ
มันไทย
มันตัวนี้ของไทยเนาะ
อืม
แล้วว่ามันจะมีตัวซับคอนโทรลอยู่นี่
เป็นของน้องก็เสีย
อ๋อ
ใส่ชุดสำเร็จใหม่ไทย
อ๋อมัน มันบ่ได้ใช้เป็นไทยสมบุกสมบันคือเฮาเนาะ
ไม่คือบ้านเฮา ที่นี่ก็ใส่กันลอยเลย
อืมบ่ตาก
อืม
เพราะมันบริษัทสีมันมันตากสีดนแล้วมันมาเก็บล้างขายเลยเด้อ
อืม
มันห้อยแต่มัน
มาจอดขาย
เออคันเฮ็ดใหม่มันต้อง ปะ ด้านต้นไม้
ก็มีรั่ว สายท่อน้ำมันเครื่องครับ
มันทำปกติเลย
ที่มันรั่ว
นี่คือว่ามันมันเศร้าเลยเนาะ
อ่า ตัวนี้ รั่ว
ครับต้นต้น
อีกจุดหนึ่ง
รถเป็นว่า
แล้วก็ สายคันเร่งเนี่ยครับผม
ไม่ใช่เสียง
ต้องเปลี่ยนแล้ว อ่า ฮะ พอมันลอกออกหมดแล้วครับผม คันไหนที่มันมันลอกมันอะไรอ่ะ ต้องเปลี่ยนครับไม่งั้นเวลาที่ มันดึงเร่งไปปุ๊บตัวนี้มันจะคลายคลายออกเสร็จปุ๊บ ไอ้มันจะเร่งไม่สุด มันจะอ้าออกเนี่ยพวกเหล็กพวกเหล็กที่ครอบเนี่ยครับ นะมันจะอ้าออก แล้วก็รอบเครื่องที่มันไม่นิ่ง สายคันเร่งครับผม
บอก
ใช่
เปลี่ยนเลย
มันมันมัน เวลาที่มันดึงเร่งแล้วไอ้เหล็กเนี่ยมันอ้าออก
อ๋อ
ใช่มันเลยเร่งได้ไม่สุด
พี่ก็เอามาพร้อมเลย มีไหมมีมีอยู่
มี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 ของอยู่
เออ มาเปลี่ยนเลย คือค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะมันมันรถมันก็ใช้งาน
ไม่ก็ไอ้จุดไหน
แต่ว่ากองเขาว่ากองเขาเปลี่ยนให้ผมแล้ว
ครับ จุดเนี้ยสำคัญเลยที่ทำให้เครื่องร้อน
อ๋อ
เพราะรอบเครื่องมันไม่ถึง พอรอบรอบเครื่องมันไม่ถึงเสร็จปุ๊บปั๊มไฮดรอลิกที่เขาตั้งมาน่ะ
อ๋อทำฟอง อืมอืม
มันก็จะดึงเครื่องพอมัน
อืมอืม
ใบพัดระบายความร้อนไม่ทันมันก็ความร้อนสะสม
ไอ้ตรงนี้นี่ไม่ใช่มันมีแผ่นเหล็กกั้นบ่อันหนึ่งปกติ
นะครับ
ไอ้ตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยไอ้ตรงรูตรงนี้ใช่ไหมมันก็มันก็จะมีแผ่นใช่ไหมแผ่นที่กันความร้อนอ่ะเวลาดูดความร้อนอ่ะรุ่นเนี้ยมันมีแผ่นหนึ่งไม่ใช่หรอ
ไม่มีนะไม่มี
รุ่นนี้ไม่มีเหรอ
เป็นอย่างนี้เหรอครับ
แล้วไอ้ตัวนี้นี่ ผมว่ามันเป็นตัวกั้นนะเพราะว่าผมเปิดดูในยูทูบเออเออมันเป็นตัวกาดตัวนี้นะ
เป็นตัว เป็นตัวกาดเป็นตัวกาด กาดหม้อน้ำ อ๋อ
เออมันจะมีตัวกาดตัวหนึ่ง
เขาเอาออกเขาเอาออกอ๋อผมนึกว่ากาดตรงนี้แต่ถ้าแต่ถ้ากาดข้างหน้ามันจะมีอยู่
ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ อันหนึ่ง
ตัวหนึ่งใช่
ผมก็นึกว่าไอ้ตัวนี้แหละมันทำความร้อนผมก็เลยเอาไอ้นี่เนี่ยมาอุด เพื่อที่จะจะให้มันดูด
ตาม ไอ้สเปคมันอ่ะมันก็อุดไว้นะ
เหรอ
ตรงหม้อน้ำมันก็อุดไว้
ผมก็ยังเออ
แต่ฝั่งอินเตอร์นั้นผมเอาออกแล้วไม่ต้องอุด
โอเคเอาออกออก
ใช่
ออกเลยครับผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องผมก็
ครับ นั่นแหละ
ทำทำไป พอความร้อนมันขึ้น ถ้าไม่เปิดฝาความร้อนขึ้นเลย
ครับเหมือนก็ ไอ้รอบมันไม่ถึง
อืมอืมอืมโอเคโอเคงั้นก็พี่ก็
ครับ
เบิกเบิกเบิกศูนย์
ครับตัวนี้ที่แหละ สำคัญมากเลย มีสายคันเร่งพี่ เส้นหนึ่ง
ใช่ไหม
มันลอกออกหมดแล้วอ่ะ <laughs>
พี่ต้องมาอีกรอบใช่ไหมนี่
ใช่เดี๋ยวได้ได้ของก่อน แล้วก็ประกอบแล้วก็มายกใส่ก่อน
อ๋อเออยกยก
รอเช็คก่อน
เช็ค
แล้วค่าแรง
ดูบอกพี่
ค่าแรงค่ามาสี่พันเนี่ยมันต้องคูณสอง
ไม่เดี๋ยวดูก่อนดูที่ดูไม่ได้พี่ไม่เป็นไร
ได้ได้เชิญนะเดี๋ยวผม
มันก็วางนี่
ส่วนมากจะเป็นเหมาอะพี่
นี่ ไปต่างหากไม่ไม่เกี่ยวกับตัวนั้นเลย
อ๋อครับพี่
โอเคขอบคุณมาก เดี๋ยวยังไงก็อันนั้นให้ผมนะ
ก็
ขายกาแฟไปก่อน
เก็บของกลับบ้านครับผม ก็เดี๋ยวรอสั่งอะไรแล้วก็ ทำการซ่อมแล้วก็มาติดตั้งอีกที
อะไร
ครับ รอชม
เดี๋ยวเราให้เราใส่แล้วก็
กันคลิปหน้าครับผม
บอก
วันที่มาใส่ครับผม
ว่ามัน
ครับ
มายังมาผมไปเด้อครับ
สวัสดีครับ
ยังคิดไป